สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ 8 โมงเช้า อีก 10 นาที 8 โมงเช้านะครับผม วัดบึงทองหลาง ลาดพร้าว 101 นะครับผมพี่น้อง โอ้ย นอนเพิ่งตื่นพี่น้อง บรรยากาศ เมื่อคืนมาฮอดตี 2 กว่าๆ นะ นอน คือสิเป็นหวัดนี่แหละ <laughs> อากาศเย็นๆ ตอนเช้า ตอนบ่ายก็แดดๆ โอ้ บรรยากาศ พาพี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศภายในงานนะครับผม พี่น้องครับ พื้นปูนนะครับ พื้นปูนนะครับ สนามกว้างนะครับผม สนามกว้างมากเลยครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี่บ่คาดคิดเนาะพี่น้องเนาะ 3 ทุ่ม 40 สั่งเลิกเมื่อคืน โอ้ย บ่เข้าใจครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม กำลังใจนะครับผม กำลังใจสำคัญที่สุด มื้อนี้อย่าลืมครับพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ 6 โมงแลงจนฮอด 6 ทุ่มครับ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงแลงครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เข้ามาในกรุงเทพในรอบเกือบ 2-3 ปีครับพี่น้อง วัดบึงทองหลางนะครับ ลาดพร้าว 101 นะครับผม สถานที่กว้างขวางนะครับผม เดี๋ยวท้ายนี้เราก็จะไปอาบน้ำนะครับพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้อาบน้ำ น้ำบ่อาบ สุดยอดนะครับ สุดยอดบรรยากาศ โอ้ โรงเรียนวัดบึงทองหลางครับพี่น้อง โรงเรียนนะครับ วัดใหญ่มากนะครับ ห้องน้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ รถตู้รถหยังจอด นก แม็กกี้ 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 เอ้า ทำไมคุณมาแต่เช้า
มาแต่เช้าเลย ข้อยมานอนอยู่นี่แต่เมื่อคืน
เอาติ
ถ่ายคักเนาะ ถ่ายคลิปขนาด
เอ้า ถ่ายจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนพุ้นแล้ว
คือบ่หอบไปเข้าห้องน้ำนำโลด ยามขี้กะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำแน่ตั๊ว
ย้านเพิ่นเห็นตอนบักพริก ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่บ่ น้าเต็ม ห้องน้ำบ่นี่ น้ำไหลบ่ โอ้ เอา เจ้าบ่ได้มาจักมื้อนี่
อะไรครับ
เจ้าบ่ได้มาจักมื้อ
อันนี้บ่ได้มาจัก
สองมื้อบ่ มื้อวาน แม่สวัสดีครับ
มาซุมื้อ
บ่ คันหัวโว้ย จะหาอาบน้ำ
อาบแม่
สวัสดีครับ ลุงเต็ม
ครับ
ทำไมคุณไม่หลับไม่นอน
นอนแล้วครับ
นอนแล้ว มาถึงตีไหน ตี 2 ตี 3 ตี 4
ไม่รู้ ผมประมาณตี 5
เจ้าคือมีน้ำร้อนกินนะ เจ้าคือมีน้ำร้อน เจ้าคือมีน้ำร้อน
ร้าน
อยากกินกาแฟอยู่เลย เดี๋ยวจักหน่อยสิมาถามน้ำร้อนเด้อ โอ้ พ่อใหญ่ไก่
โอ้ย เมื่อย
เมื่อย
เหงาแล้วเมื่อวาน
อดเอาอีกสองงาน มันแคบเนาะเมื่อวานนี่เนาะ เอาอัน เฮ็ดแล้ว
แคบหมู่เจ้าได้เล่นก็ยังดี
เอา ได้เล่นจังได ได้ร้องน้อยหนึ่ง
เจ้าได้ฮ้องจักเพลง
ร้องสองเพลง
ข้อยตากผ้าเพิ่งเลย
แต่ 3 ทุ่มกว่าก็มาสั่งเลิกแหม 3 ทุ่มกว่าได้เมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้ย เหงือดหลาย
ไปตากผ้าอันนั้นอยู่แหม เดี๋ยวเซาจุดปุดอยู่ เอ้า
เขาให้เซาเลย
อิหยัง
บ่ยอม เนาะว่า บ่ยอมเลย
โอ้โห ว่าแคบก็แคบหมู่บ้าน
แต่ว่ามื้อนี้โอเคดอก ปกติอยู่ดอก
โอ้ ลานนี่สิสบาย
สบาย อ่ะ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลง
ตั้งของก็ง่าย
6 โมงแลงฮอด
ผมกำลังว่าจะนอนนะ
เออ
เสียงเงียบไปดิ เลยไม่ได้นอนเลย
โอ้ย แย่แย่
โอ้ย กำลังตากผ้า เพิ่งตากเก็บของเนี่ย เงียบปุ๊ดอยู่
ก็กินกาแฟฝั่งโน้นครับ
ฮะ
ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นเหรอ
แก้ว โอเค 13 บาท
ฝากกระเป๋า
โอเค อ่ะ พี่น้องอย่าลืมมื้อแลงมาม่วนนำกันครับ ตื่นทำให้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่เช้า โอ้ กับข้าวเยอะแยะเลยฝั่งนู้นน่ะ
มื้อคืนคนหลายบ่
หลายเติบอยู่ กับข้าวหลายนะฝั่งนั้นเนาะ เอา เดี๋ยวสิมาหาอาบน้ำก่อนล่ะพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศภายในงาน ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม น้ำห้องน้ำ แอด ห้องน้ำใส่ ห้องน้ำอยู่ไหน ไหลไหม ผู้ใดน้อ มาแต่เช้าแท้ โอ้ย สวัสดีครับ มาแต่เช้าแท้ กำลังตื่น สวัสดีพี่หน่อยครับ อ๋อ ป๊าด เอื้อยข้อยมาแต่เช้าแท้
ไปใส่คอยที่แบบโทรบอกว่าไปกินของกัน
ฮะ
ไป
ย่างไป
โดนนอนอยู่ศาลาหั่นบ่
แม่น ย่างไปก่อนเลย
ลูกชายอันใหญ่ก็เรียนอยู่นี่แหละ
ผมถ่ายคลิปก่อน ย่างไปก่อนเลย สิอาบน้ำก่อน
หวังยัง
ครับ เนี่ยๆ อยู่ข้างนี่ เขาอยู่ข้างนี่ อยู่หั่นละ เนี่ย แม่น แม่น
ไปหาผู้ใด
หาพ่อใหญ่หวัง นี่ละ ทางนี่ละ เดี๋ยวผมอาบน้ำกินก่อนเลย
โตนี่ละ
เออ นี่ละ ออกไปนี่ นี่เขา
เบิ่งเอื้อย เบิ่งตัวไลฟ์สดละเอื้อย โอ้ย เลือดน้ำตาไหล เกือบแม่นเอื้อยไปเนาะ
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 40 มันสั่งให้เลิก มื้อนี้ใช่อยู่ดอกมื้อนี้
อยู่นี่ว่าหันกันเพชรลำเพิ่นก็มา แต่ว่าเอื้อยบ่มา ต่อจากหมู่โตบ่อยได้กัน
อ๋อครับ เอ้า นี่ละ เราอยู่โซนนี่ละ มุมนี่ละ
เออ เพราะว่าเอื้อยอยู่บ้านนี่แหละ อยู่ด้านหลังนี่
อ๋อ
หากันได้หมดกับ
อ๋อ อ๋อ
ก้อยมานี่นะ บ่มาแรงก้อย
ผู้ใดเกาะ
น้องก้อย
โอ้ เพิ่นน่ะ มื้อแลงพุ่นล่ะครับ พี่น้องเพิ่นเอากับข้าวมาให้นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าเช้า วัดบึงทองหลางครับ มาฮอดจอดถึงพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ
ตลาดเซ็นทรัลแพงเดี๋ยวก็ไปบางกะปิใกล้ๆนี่ โอ้ย นี่แล่นออกไป
ซุมพ่อวังนอนไสวะ
ใส่ออกไป
ทางพู้นเด้อ
นี่ไม่ออกใช่ไหม
ครับพี่น้อง บรรยากาศ พู้น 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 อยู่ใน
เอ้า เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้ตะกี้อันบ่มีพวกมาขายของ
นั่นอยู่ในครับ ย่างเข้าไปครับ ตาม หาไฟมาต่อนะ ปลั๊กไฟเฮามีบ่ โอ้ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย พี่น้องเอ้ย
เวียกหลายคือเก่า
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ มื้อนี้อากาศดีนะครับ สิไปอาบน้ำแล้วผู้ข้า บรรยากาศ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับผม วัดบึงทองหลางมื้อแลงครับ วัดบึงทองหลางนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม